โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกรหัสเน็ตฟรีค่าย AIS นะครับผมจำนวน 4 ตัวนะครับผมที่สามารถใช้งานได้นะครับผม โอเคครับก็คำแนะนำก่อนการสมัครนะครับก็มีคนมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับหรือมีเงินไว้ในซิม0 บาทนั่นเองเพื่อป้องกันการหักเงินนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดเพื่อนพร้อมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
Climb the highest mountain, baby, just to be with you.
ครับผมก็ตัวแรกนี่นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผม ดอกจัน788ดอกจัน9056ขออภัยครับ9059นะครับสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรหัสเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต36 กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็6 เดือนนะครับผมแต่ละเดือนนะครับจะสามารถใช้เน็ตได้เดือนละ6 กิกเท่านั้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2เลยนะครับผม ตัวที่2นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผมดอกจัน788ดอกจัน4209สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต5 กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็30 วันนะครับผมก็เพื่อนๆนะครับลองไปสมัครกันดูได้นะครับผมโอเคถัดไปเป็นตัวที่3นะครับ ตัวที่3นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผมดอกจัน777ดอกจัน160สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต4 กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็30 วันนะครับผมก็ไปสมัครกันดูได้นะครับผม ต่อไปเราไปดูตัวที่4เลยนะครับตัวที่4นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผม ดอกจัน777ดอกจัน88สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับเน็ตนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต1กิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็30 วันนะครับผม ก็ หมดไปแล้วนะครับเน็ตที่ผมเอามาแจกในวันนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ